สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามผม อ.ดำรง ใน YouTube ก็ ช่องจับแพะชนแกะ แล้วมีใครติดตามผมมั่งหรือเปล่าเนี่ย <coughs> ลงแต่ละคลิปนี่เห็นดูบางที400 500 300 400ประมาณเนี้ย สงสัยคนที่กดติดตามผมเนี่ย จะย้ายไปอยู่หรือว่าไม่ได้เล่น โทรศัพท์แล้วมั้งเนี่ยผมว่าเนาะ น่าจะใช่อะผมว่า บางทีลงคลิปให้ดูเนี่ยมีแค่300 400ก็ทั้งที่ ผมก็เต็มใจลงให้ท่านสมาชิกดูนะครับผมนะ ทีแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกว่า คนที่ลงคลิปก่อนๆเนี่ยมีสมาชิกเป็นแสนสองแสนคน เป็น 50,000 60,000 ลงไปเรื่อยๆก็เหลือคนดูก็ประมาณพันกว่า500 600ประมาณนี้ครับ จนเขาท้อแท้ใจเรื่องกับการทำหวยนะครับผมนะ กับการทำหวยแต่อย่างอื่นผมไม่รู้นะครับผมนะ ก็ทั้งที่เราก็ให้ถูกทุกวันทุกวันทุกวัน ลงเป็นแนวทางให้ทุกวันทุกวัน ไม่มีคนดูอะ ผมก็ไม่รู้นะครับผมนะ เอาวันนี้ก็ ฟันปังๆครับ96 69ในกลุ่มก็ ผมตัดให้หมดเลยนะครับผมนะ มีทั้ง8 9 8อะไร ผมจะไม่ได้ตัดชุดนี้นะครับผมนะ จะลงอีกอย่างหนึ่งในกลุ่ม จะลงอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะผมจะตัดให้สมาชิกอีกอย่างหนึ่งในกลุ่ม98ที่ผมก็ตัดให้นะครับผมนะ เห็นไหม98 96 98มายังไง ผมก็บอกอยู่เมื่อคืนนี้ว่ามี9กับ8นะ8มายังไง80นี่ก็เข้านะครับผมนะผมก็ตัดให้สมาชิกอยู่96นะผมก็ตัดให้สมาชิกในกลุ่มไลน์นะครับผมนะในกลุ่มไลน์ผมก็ตัดให้ เนี่ยผมก็ตัดให้ไอ้96เนี่ยผมก็ตัดให้สมาชิกในกลุ่ม แต่98นี่คือ ผมก็ตัดให้อีกนะครับผมนะ จาก12ชุด เหลืออยู่6ชุดครับวันนี้ผมตัดให้สมาชิก ก็ปังๆกันนะครับผมนะปังๆกัน แล้วแต่ใครจะดูผมก็ไม่ได้ว่า ผมก็ลงอย่างนี้ของผมตลอดนะครับผมนะ ทำให้สมาชิกดู ที่ติดตามดูชอบจริงๆนะครับ ถ้าผมบอกให้เลยนะครับผมนะถ้าท่านฟังผมนะครับ ท่านติดตาม20อาจารย์ ที่ให้ฮานอยอย่างเงี้ยหรือว่าให้หวยไทยหวยอะไรต่างๆหวยลาวต่างๆ ท่านจะวันนี้ท่านไปตามเจ้านี้พรุ่งนี้ท่านตามอีกเจ้าหนึ่ง ไม่มีทางที่ท่านจะได้ค่ากับข้าวหรอกครับผม นะครับผมนะไม่มีทางที่ท่านจะไอ้นี่หรอกครับ แต่ละอาจารย์คนที่เขาให้ตัวเลข มันมีทีเด็ดของเขาอยู่มันจะมีวิธีทำของเขาอยู่ ถ้างั้นเขาไม่กล้ามาลงที่แบบว่าจะลง YouTube ให้ คนเม้นด่าหรอกครับผมนี่เปิดช่องทาง ความคิดเห็นไว้ตลอดนะครับผมนะ เปิดไว้ตลอดไม่ปิดคอมเมนต์ครับ ไม่ปิดคอมเมนต์ เปิดไว้ตลอดแต่ แปลกใจเหมือนกันไม่มีคนเม้นต์เลยแต่เม้นต์มาด่าห้ามนะครับผมนะของขึ้นครับ ราคาแพงของขึ้น ห้ามเม้นต์นะครับผมว่าให้โดยใจ เม้นให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็โอเคอยู่ ไม่ต้องพูดเยอะครับเจ็บคอ วันนี้ก็ ตัวเลข5ตัวครับผมวันนี้5ตัวนะครับผมนะตัวเลข5ตัว5หลักนั่นแหละครับผมตัวเลข5หลัก เบาๆครับผมเบาๆวันนี้เบาๆตัวเลข5หลัก กะว่าจะหยุดแล้วครับดันมาตัวนี้อีก80อีก หยุดไม่ได้ครับผมนะ หยุดไม่ได้ก็เลยวันนี้ก็เลย ผมก็ตัดให้สมาชิกอยู่นะ80 96 98อะไรประมาณนี้ครับผมนะ ทั้งหมดผมก็ตัดให้หมดนั่นแหละ สมาชิกก็ปังๆกันไปก็ยิ้มหน้าบานกันไปนะครับผมนะร่วมทำบุญกับผมก็เข้าในกลุ่มนั่นแหละครับผม ไอ้กลุ่มที่ผมอยู่นี่นะครับผมนะผมจะไม่ให้ใครลง หวยลงอะไรให้นะครับผมนะ สมมติว่ามี 40-50 ท่านผมก็ไม่ให้ลงหวยนะครับ ผมจะลงคนเดียวของผม ถ้าผมไม่แน่จริงหรือว่าอะไรไม่จริงนะ ผมก็ไม่กล้าให้ที่ท่านสมาชิกหรอกครับ ด่าผมได้เลยผมก็บอกงี้30 วัน 31 วัน 25 วันนี้ไม่มา ไม่ต้องเรียกผม ว่าอาจารย์ผมก็บอกอย่างนี้ทุกทีอ่ะ เดี๋ยวเยอะครับ5 นาทีแล้ว5 นาทีก็รอฟังผมบ่นไปก่อนนะครับผมนะ เอางี้นะครับผมนะหลังจากที่ สงกรานต์ที่ผมทำผ้าป่าไปแล้วผมจะไม่ค่อยลงคลิปที่กับเรื่องหวยนะครับผมนะ ไม่ลงวิดีโอกับเรื่องหวย ผมจะลงเป็นแนวทางที่แบบว่า เป็นคลิปเพลินๆหรือว่าคลิปแบบ เกี่ยวกับ บ้านนอกบ้านนอกนะครับผมนะ เกี่ยวกับบ้านนอกบ้านนอก เพราะว่าอะไรตรงนั้นจะมีคนดูเยอะที่สุดครับผม สำหรับหวยเนี่ย สำหรับคอหวยเนี่ย น้อยจริงๆครับผมที่จะแบบว่า มาดู สมาชิกที่ติดตามผมนี่30,000กว่ามาดูจริง300 400ถูก พูดอย่างนี้นะครับผมนะ ไม่เหมือนแบบทำคลิปกับเด็กๆหรือว่าสัญจรไปทั่ว จับปูจับปลาไปอย่างนั้นน่ะจะมีคนดูเยอะ นะครับผมนะ แต่ก็ผมจะลงให้ในกลุ่มแค่นั้นเองนะครับผมสำหรับหวยถ้าใครเข้ามาช่วงนี้ก็ จะอยู่ในกลุ่มตลอดนะครับผมนะ จะอยู่ในกลุ่มตลอด เดี๋ยวนะครับผมนะผมจะลงให้กระชับไม่ต้องไป เรื่องเยอะ เอาให้แบบกระชับกระชับนะครับผมนะวันนี้ จะย้อนลงมา นิดหนึ่ง 5 5 2 5 3 6 2 6 3เอาแค่นี้แหละปกติกับ VIP ปกติ กับ VIP แต่ตัวเลขมันก็ 92 93 02 03ที่นะครับผมนะเอา แหวกสูตรนิดนึง ก็ผมจะตัดให้สมาชิกตัดเลยแล้วกันครับผมไม่ให้เกิน11 12 นาที11 12 นาที พรุ่งนี้ก็ ปกติกับพิเศษ ปกตินี่จะอยู่5กับ6นะครับผมนะ V นี่คือ VIP นะครับผม9กับ0นะครับผมนะ9กับ0วันนี้ไม่เหมือนกันนะครับผมเมื่อวานนี้ก็ วันก่อนนี้ก็เหมือนกัน สำหรับพิเศษ พิเศษ เดี๋ยวผมไปอันนี้ครับอยู่ในกลุ่มดีกว่านะครับผมนะจะได้ง่ายๆผมอดำรงครับผม 0846638925 ครับ ให้ดี ตัวหนังสืออาจจะมั่วไปหน่อยนะครับผมนะ เพราะว่าวันนี้ก็ มันปังๆนะครับผม ช่วยไม่ได้ครับ ก็บอกให้ท่านสมาชิกอยู่ ก็ช่วยไม่ได้ ตัวที่ผมตัดผมก็ตัดให้อยู่นะครับผมนะ ในประมาณมุมนี้ ตัดให้อยู่นะครับผมนะ ผมก็ตัดให้อยู่ 9190 แต่ผมตัดให้ในกลุ่มจริงๆนะ มันจะไม่ได้อยู่ในชุดนี้นะครับผมนะ แต่ 96เนี่ยผมก็ตัดให้ ตัดเหลือ 6 ชุดนะครับผมนะ ไม่เยอะ นิดเดียว ก็ถ้าใครถ้าอยากรู้ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็จะมีวิธีทำให้นะครับผมนะ ถ้าท่านทำบุญหรือว่าร่วมสร้าง พระประธานกับผมนะพระป่าทำพระป่าสงกรานต์เนี่ย ท่านก็จะอยู่ในกลุ่มตรงนั้นตลอดไปนะครับผมนะ ผมก็บอกไว้อย่างนี้แหละ แต่ถ้าท่านอยากได้สูตร ข้อมูลอะไรต่างๆของหวยฮานอยเนี่ย หวยฮานอยเนี่ย30 ถึง 31 งวด ถ้าไม่มา 25 งวด ยินดีรับให้คืนครับผม ผมท้าประกันอย่างนี้เลยนะครับผมรับประกันอย่างนี้เลย ตรงนี้ขนาดผมท้าประกันรับประกันทุกคลิปทุกอะไรผมก็ลงบ่อย ยังไม่มีใครอยากจะได้ครับผมนะ ผมก็ไม่ได้ว่าท่านหรอกครับผม แต่คืนนี้ผมอยากจะทำบุญ อยากให้ท่านทำบุญมาแล้วก็อยู่ในกลุ่ม ก็มาคุยกันสิครับ ถ้าท่านชอบตัวเลขนะครับผมนะ ถ้าท่านชอบตัวเลข ถ้าไม่ชอบท่านดูเพลินๆหรือว่าเป็นแนวทางรับสมองของ อาจารย์คนนี้ทำไมมันเขาพูดอย่างนี้ว่ามันเข้าจริงหรือเปล่า ก็ลองรับสมองดูว่าเขาทำยังไงมายังไง ส่วนใครที่เข้ามาก็ ไม่ต้องไปทำอะไรหรอกครับ ถ้าทำงานก็ลาออกไปเลย ลาออกไปเลยครับ ผมก็บอกให้ลาออกไปเลย แล้วก็มาดูแนวทางของผมเนี่ย นะครับผมนะ มาดูแนวทางของผม สำหรับพรุ่งนี้ผมตัดให้ ถูกไม่ถูกไม่รู้แหละแต่ผมลิ้นพันแล้วกันแล้ววันนี้ นะครับผมนะเราก็ต้องมี นู่นมีนี่ให้ ฉลองกันหน่อย ก็ ไม่รู้นะครับผมนะว่ามันจะมาไหม ทีนี้ก็09 0 กับ 9 ก็ ที่ตัดเนี่ยไอ้ที่ขีดให้เนี่ย ที่แต้มสีให้เนี่ยคือ มันเป็นแค่ที่แบบว่า จะไอ้นี่แค่นั้นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมในกลุ่มผมจะทำให้อีกทีหนึ่งนะครับผมนะ ในกลุ่ม ไม่กี่ตัวแล้วครับในกลุ่มนะครับบางทีก็4ตัว5ตัวบางทีก็3ตัว2ตัวมั่งแล้วแต่ตัวเลข วันนี้ก็ผมก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมนะดูแนวทางผมไว้ ใครที่อยากจะอยู่ในเข้ากลุ่มกับอะไรเนี่ยก็บอกว่าทำ ID Line มาหาผมครับว่าจะทำยังไงถึงจะได้เข้ากลุ่ม ก็แค่นั้นเอง นะครับผมนะ ถ้ามาอยู่ในกลุ่มผมเนี่ยผมก็บอกว่า ยังไงล่ะครับ ผมไม่ให้สมาชิกท่านอื่นลงหวยหรือว่าลงตัวเลขอะไรต่างๆในกลุ่มนะครับผมนะ จะทำให้สมาชิกอยู่มันไขว้เขวที่แบบว่า ตัวนู้นตัวนี้เลขตัวนู้นตัวนี้มาอาจารย์เจ้านู้นเจ้านี้ให้มา มันจะเป็นหลายตำราเข้ามาอีกนะครับผมนะสมมุติว่าบวก1 1บวก1เป็น2นะ ผมไม่ใช่นะครับผมบวก1บวก1ผมต้องได้3นะครับถึงจะได้กำไรนะครับผมนะ บางคน1บวก1ได้2มันไม่ใช่นะครับตำรานั้นคือไม่ใช่นะ1บวก1ได้2คุณก็ต้องได้ทุนสิครับ ก็อยู่แค่ทุน ผม1บวก1ต้องได้3ครับผม เข้าใจนะครับผมลงทุน10บาทคุณจะได้10บาทมันไม่ใช่ครับคือได้ทุน นะครับผมนะ สำหรับผมนะครับ คนอื่นผมไม่รู้ละ1บวก1ผมได้3นะครับอย่างน้อยๆผมต้องได้กำไรอ่ะ นะครับผมนะ สมมุติว่าท่านไป หวยไทยอย่างนี้นะครับผม บน10บาทล่าง10บาท แล้วมันจะได้อะไรล่ะครับผมถามหน่อยก็แค่นั้นเอง นะครับผมนะ ก็ขอให้ท่านรู้ว่ามันเป็นแค่แนวทางลับสมองของคนแก่ๆอย่างพวกเราแค่นั้นเองนะครับคนชอบนอยนะครับผมนะ อย่าว่าผมเลยบางที มันก็มีนิดๆหน่อยๆในการที่แบบว่า ฉลองกัน หวยออกแล้วก็มีฉลองกันมั่ง นะครับผมนะก็ ไม่เป็นไรครับผมนะก็ผมก็แนะนำให้สมาชิกว่าเนี่ยคุยกันกับผมตรงนี้ ว่ามันมายังไงคุยกันกับผมตรงนี้ ไม่ต้องกลัวผมนะครับไม่ต้องกลัวหรือว่าไม่ต้องเกรงใจผมนะผมเป็นคนใจดีมากเลย นะครับไม่เชื่อท่านเข้าไปในกลุ่มผมแล้วท่านก็ ถามในกลุ่มก็ได้นะครับผมนะแต่คืออย่างว่า ผมไม่ให้ใครลงหวยในกลุ่มแค่นั้นเองจะทำให้สมาชิกในกลุ่ม ไขว้เขว สมมุติว่าอย่างหวยไทยเจ้าโน้นเจ้านี้มานะมานะดังมาวัดโน้นวัดนี้ดังนะไม่ต้องครับ ดวงตามดวงไม่ถูกก็ไม่เป็นไรก็แค่นั้นเองสำหรับคลิปนี้ เฮงๆครับพรุ่งนี้สมาชิกผมจะตัดให้เฮงๆสวัสดีครับ